สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองสาว
สวัสดีค่ะ
The Letter Post Service เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะวันนี้วันเสาร์นะคะเสาร์อาทิตย์เราก็มาทำงานเราทำงานโดยไม่มีวันหยุดกันเลยทีเดียวนะคะคือเหมาะมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ
เซอร์วิส ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เปิดหน้าร้านอยู่สามารถสอบถามพวกเราเข้ามาได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินดูแลระบบหลังบ้านให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ค่ะนะคะเจอกันกับพวกเรานะคะ เราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับขนส่งต่างๆนะคะนำมาฝากท่านผู้ฟังกัน
ค่ะ
วันนี้ก็เช่นกันค่ะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากท่านผู้ฟังบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเราเดี๋ยวเราไป
ใช่ค่ะ เช็ค sound
เช็ค sound เช็คเสียงกันหน่อยค่ะภาพชัดเสียงชัดนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะช่วงพักเที่ยงเนาะกำลังทานข้าวอยู่นะคะ
อ่า ค่ะ
สนใจหรือว่ากำลังดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้นะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราสองสาวด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่กิจกรรมของเราที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะโดยกิจกรรมแรกนะคะ
อ่ากิจกรรม ค่ะ
วันนี้วันที่ 26 มีนาคมแล้วนะคะใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะโดยกิจกรรมของเราจะจัดไปถึง
26 ค่ะ ใช่
31 มีนาคมนะคะ
31มีนา
วันนี้ยังมีเวลาอยู่จะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นกิจกรรมจากขนส่ง Orange นะคะ หน้าร้าน The Letter Post Service เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เพียงคุณลูกค้าไปใช้บริการขนส่ง Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter คุณลูกค้าก็มีสิทธิ์ร่วมรุ้นรับรางวัลนะคะจาก The Letter ของเราไปได้เลยนะคะ โดยกติกานะคะจะเป็นกิจกรรมโชค2ต่อนะคะโดยพี่ๆสาขาได้
ค่ะ อ่า
คุณลูกค้าก็ได้
คุณลูกค้าได้ ว้าว
คุณลูกค้าไปใช้ที่พี่สาขาไหนพี่ๆสาขาก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
คุณลูกค้าก็ได้คุณพี่สาขาก็ได้
ใช่ค่ะ โอ้โหโชคสองต่อนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะและยังมีรางวัลพัดลมอีกด้วยนะคะอากาศ
ว้าวช่วงนี้เข้ามากเลยนะคะเพราะ
ช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนแบบนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็รับพัดลมจาก The Letter ไปเลย เป็นช่วงสองต่อเช่นกันค่ะพี่ๆสาขาได้รับพัดลม
ค่ะ
คุณลูกค้าก็ได้รับพัดลมเช่นกันจะมีอยู่ 5 รางวัลทองคำ1รางวัล
ค่ะ ว้าว
อันนี้ก็คือกิจกรรมนะคะจาก Orange Express นะคะ โดยกติกาเป็นยังไง
ค่ะ
ง่ายๆนิดเดียวค่ะ เพียงคุณลูกค้านะคะ เดิน
ไปส่งพัสดุ
ไปใช้ ไปส่งพัสดุที่หน้าร้าน The Letter นะคะของขนส่งเลือกใช้ของขนส่ง Orange Express นะคะคุณลูกค้าจะได้รับใบเสร็จมานะคะ
Orange Express
โดยใบเสร็จของเราจะมีเลข tracking แล้วก็ QR code นี่
ค่ะ
พี่ๆของเราขึ้นหน้าจอให้คุณลูกค้าแล้วนะคะคุณลูกค้านะคะใช้โทรศัพท์สแกน QR code ลงไปได้เลย
อ่า
สแกน QR code ปุ๊บนะคะ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูเนาะ
ค่ะ
จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เราเลือกกิจกรรม Orange Express นะคะจาก
อ่ะใช่ค่ะ
The Letter คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอหน้าต่างอีกนิดเดียวนะคะตอนสุดท้ายแล้วนะง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ อ่า คลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิก Orange Express นะคะ ที่เป็นรูปนะคะ
ค่ะ
ก็จะเจอหน้าต่างให้ลงทะเบียน
ค่ะนี่ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะจะเป็นเลข tracking ที่เราวงสีแดงไว้เมื่อสักครู่นี้เรานำมากรอกตรงนี้เลยให้ครบทุกตัวนะคะเสร็จแล้วชื่อนะคะนามสกุลนะคะที่อยู่โทรศัพท์นะคะแล้วก็สาขาที่คุณลูกค้าไปใช้บริการเพียงเท่านี้นะคะคุณลูกค้าก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลจาก
ค่ะ ว้าวค่ะ ค่ะ
The Letter ของเราได้แล้วนะคะ
ว้าวคุ้มมาก
ถูกต้องมากๆค่ะ
ส่งก็ถูกเริ่มต้นแค่17 บาท
ถูกต้องค่ะสำหรับ
นะคะยังมีลุ้นรับอีก
พี่ๆสาขานะคะที่ สนใจเนาะอยากร่วมลุ้นกิจกรรมก็ประชาสัมพันธ์ก็ได้เนาะลูกค้าก็มาใช้บริการที่หน้าร้านเยอะๆไม่แน่นะคะพี่ๆสาขาอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะจากขนส่ง
ค่ะ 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 ผู้โชคดี โอ้
Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter Post Service ค่ะ
โอ้โหเลิศมากเลยนะคะนอกจากนี้แล้วเรามีโปรอะไรอีกคะ
ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ The Letter ยังจัดกิจกรรมรัวๆนะในช่วงมีนาคมนี้นะคะ
ค่ะ ว้าว
ยังมีกิจกรรมนะคะโชค2ต่อเช่นกันค่ะลุ้นรับรางวัลทองคำจาก
ค่ะ
The Letter Post Service นะคะเมื่อสักครู่นี้
เป็นพัดลม
ไปใช้ขนส่งของ Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter อันนี้นะคะแค่คุณลูกค้าเดินทางไปใช้บริการที่หน้าร้าน
อ่า
The Letter Post Service จะเป็นขนส่งไหนก็ได้แล้วอันเนี้ย
อ๋อได้ทุกขนส่งใช่ไหมคะ
ได้ทุกขนส่งค่ะเป็นโชค2ต่อเช่นกันนะคะคุณลูกค้าได้พี่ๆสาขาก็ได้เช่นกันนะคะโดยกติกานะคะเช่นกันเลยกับเมื่อสักครู่นี้นะคะเราไปส่งพัสดุปุ๊บนะคะเราก็จะได้ใบเสร็จมามีเลข tracking มี
ค่ะ ค่ะ
QR code ใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะคะสแกน QR code ลงไปก็จะขึ้นหน้าต่างนะคะขึ้นหน้าต่างมาให้เราเลือกเล่นกิจกรรมเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อืม อ่า อันนี้จะเป็นกิจกรรมรุ่นทองใช่ไหมคะ
ลุ้นทองจาก The Letter นะคะคลิกเข้าไปที่โชค2ต่อนะคะเป็นกิจกรรมที่2ข้างๆกันกับ
อ่า อ่า
Orange นะคะคลิกลงไปนะคะแล้วก็เจอนี่ค่ะวงกลมสีเขียวนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะ
คลิกลงไปตรงนี้เลยนะคะก็จะขึ้นหน้าต่างปั๊บขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะ ให้เราลงทะเบียนนะคะ
ให้เราลงทะเบียนนี่ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้เช่นกันคล้ายกัน
ค่ะ
ทำเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะคะเพียงแต่ง่ายมันง่ายตรงที่ว่าเราเลือกขนส่งไหนก็ได้
อ่า ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะก็กรอกนะคะเลข tracking นะคะชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ชื่อหน้าร้านสาขาที่คุณลูกค้าไปใช้บริการนะคะเสร็จแล้วกดส่งได้เลยเพียงเท่านี้นะคะคุณลูกค้าก็มีสิทธิ์ร่วมรุ้นรับรางวัลนะคะทองคำจาก
ค่ะ
The Letter นะคะเป็นโชค2ต่อคุณลูกค้าได้พี่ๆสาขาก็ได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมรุ้นทองคำนะคะจาก
ที่สาขาได้
The Letter Post Service ที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ
โอ้โห
สำหรับกิจกรรมเนาะใกล้จะประกาศผลแล้วนะคะโดยจะสิ้นสุดกิจกรรมถึงวันที่
ค่ะ 31 มีนาคมค่ะ
31มีนาคมนี้วันนี้วันที่ 26 แล้วยังเหลือเวลาอยู่เนาะคุณลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะสนใจก็อย่าลืมไปใช้บริการที่หน้าร้านได้เลยเนาะไม่แน่เนาะ
ใช่ค่ะ ลงทะเบียน ค่ะ คุณอาจเป็นผู้โชคดี
ยิ่ง คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีนะคะยิ่งสูงมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะก็ขอฝากใช้บริการด้วยเนาะ
ว้า วนะคะสำหรับใครแบบเอ๊ะส่งวันละ100 ชิ้นเราก็ลงทะเบียนทั้ง100
ค่ะ
ชิ้นได้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
คัดลอกเลขพัสดุวางนะคะกรอกข้อมูลส่งได้เลยนะคะ
อย่าเอาเลข tracking นะอย่าเอาใบเสร็จทิ้งนะหลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะส่งของเสร็จปุ๊บเอาใบเสร็จทิ้งนะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะมาร่วมรุ้นไปกับเรานะคะเพราะว่าเรานะคะจะโทรหาคุณลูกค้า
ค่ะ ค่ะเราจะมาไลฟ์สดประกาศผู้โชคดีไลฟ์สดกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ก็คือรู้พร้อมกันเลยว่าใครได้นะคะเราก็จะแบบเอารายชื่อผู้โชคดีเนาะที่ส่งลงทะเบียนมานะคะมาใส่อยู่ในโหลของเรานะคะแล้วเราก็จะมาร่วมรุ้นไปพร้อมกันนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยมือจับนะคะก็จะเป็นพวกเราเนี่ยแหละค่ะใช่นะคะนะคะมือจับรางวัลก็จะเป็นพวกเราเองนะคะเราก็จะโทรหา
ค่ะ โดยมือจับ สัญญาว่าจะจับให้ดีที่สุด
ใช่ แต่อย่ากดดันนะคะนะคะแล้วเราก็จะโทรหาคุณลูกค้านะคะ
อ่า
ในไลฟ์เลย
ค่ะ
นะคะโดยเราไม่รู้มาก่อนค่ะไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยนะคะบางคนเนี่ยเอาชื่อแม่มาลงทะเบียน
ถูกต้อง ลืมไปเลย ลืมไปเลยว่าส่งก็มี
ใช่ นะคะเอาชื่อคุณแม่มาลงทะเบียนค่ะโทรไปติดคุณแม่คุณแม่บอกว่าไม่ได้ส่งนะคะแต่มีชื่อนะคะมีเบอร์ลงทะเบียนอันนี้ก็คือแบบแจ้งกันไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะไม่เป็นไรแต่เราก็ยังจะรักษาสิทธิ์ให้คุณลูกค้าแล้วกันเนาะ
แจกเหมือนเดิม ใช่ค่ะแล้วก็ ส่งฟรีด้วยค่ะ
อ่า
คุณลูกค้าขานะคะ
รอรับสายรอฟังประกาศผล
ใช่ค่ะ
เพียงเท่านี้เนาะนอกนั้นเดี๋ยวเราจะจัดส่งไปให้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราใช้เป็นขนส่งของ Orange Express
Orange Express
น้องส้มของเรานั่นเองค่ะส่งด่วนส่งไวทันใจแน่นอนค่ะ
ค่ะ
โอ้โหมีของฝากด้วย
เอาละค่ะต่อไปนะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเมื่อสักครู่นี้เป็นกิจกรรมเนาะอันนี้ก็จะเป็นประชาสัมพันธ์นะคะที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังกันไม่ว่าจะเป็นที่สาขาคุณลูกค้าก็สามารถเข้ามาฟังด้วยกันได้เนาะอันนี้เราจะมีประชาสัมพันธ์ฝากคุณผู้ฟังอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะนะคะในส่วนวันนี้นะคะเราก็มีประชาสัมพันธ์นะคะที่ทาง The Letter นะคะได้จัดแคมเปญนะคะก็คืออบรม
ค่ะ
Sabuy counter
ค่ะ
หรือระบบชำระบิลออนไลน์ผ่าน Microsoft Teams นั่นเองนะคะซึ่งเราก็จะอบรมในส่วนของเรื่องการให้บริการนะคะเติมเงินมือถือชำระบิลค่าน้ำค่าไฟและบิลอื่นๆนะคะรวมไปถึงค่าธรรมเนียมและผลตอบแทนนะคะของพี่ๆสาขาที่สมัครเป็นสาขาเข้ามาแล้วนะคะว่าจะได้ผลตอบแทนของ Sabuy counter ยังไงนะคะรวมไปถึงนะคะบริการเสริมอื่นๆนะคะไม่จำกัดผู้เข้าเรียนนะคะอาจจะเป็นการสอนแบบสอบถามผู้สอนได้ตลอดเวลานะคะคือตอบโต้กันได้นะคะเช่นเราสอนหัวข้อนี้แล้วคุณลูกค้านะคะหรือสาขาเนี่ยสงสัยก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะและตอนนี้นะคะเราจัดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
21 เดือนมีนาคมนะคะไปจนถึงวันที่ 1 เมษายนซึ่งก็จะเหลืออาทิตย์หน้านะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะคะเราก็จะมีวันที่
ค่ะ
28 ถึงวันที่ 1 นี้นะคะคืออาทิตย์หน้านะคะดังนั้นใครที่ยังไม่เข้านะคะ
ค่ะ
แนะนำให้เข้าเลยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มรายได้
โครงการอบรมฟรีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะฟรีอีกด้วยและยังไม่พอนะคะตอนนี้มีแคมเปญนะคะ Check in Card นะคะลงทะเบียนเรียนรู้ลุ้นกันนะคะ รับ500 บาทฟรีไปเลย
โอ้โห
นะคะ นะคะเติมเข้าระบบชำระบิลให้คุณลูกค้าเลยค่ะนะคะโดยนะคะจะมีกติกาดังนี้นะคะลงทะเบียนเรียนวันอังคารที่
ค่ะ
29 มีนานะคะหรือ วันศุกร์ที่ 1 เมษายนนะคะ2วันนี้นะคะแล้วก็เข้าเรียนรู้ผ่าน การทำแบบทดสอบของ Sabuy counter นะคะแล้วเราจะมาสุ่มจับรายชื่อแจกกันในวันอังคารที่ 29 มีนาคม
อืม
และวันศุกร์ที่ 1 นะคะเมษายนนะคะวันละ 10 รางวัล ผู้โชคดีจะได้รับ 500 บาทนะคะโดยโอนเข้าระบบ
อืม
Sabuy counter ให้นะคะ
ว้าว
โอ้โหนะคะเวลามีลูกค้ามาชำระบิลค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ สามารถใช้ได้เลย
500 บาทก็ใช้ได้เลยค่ะ
อ่า
เราก็เติมเพิ่มเข้าไปแค่ 15 บาทนะคะแล้ว
ถูกต้อง ระบบจัดฟรีโครงการก็จัดให้ฟรีเข้าอบรมฟังฟรี
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ยังได้มีกิจกรรมนะรับ500 บาทฟรีด้วย
ฟรีอีก อะไรจะขนาดนี้นะคะฟรีทุกอย่างเลยนะคะดังนั้นใครที่ยังไม่เข้าหรือใครเข้าแล้วนะคะอยากมาร่วมลุ้นกันนะว่าจะเป็นผู้โชคดีไหมเพราะว่าวันละ10
ค่ะ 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 ค่ะ
รางวัลก็20 รางวัลเลย
อ่า
นะคะดังนั้นรีบลงทะเบียนรีบเข้ามานะคะรีบเข้ามา
ค่ะ
train ออนไลน์เลยนะคะถ้าเกิดใครยังไม่มีลิงก์นะคะก็ทักหาใน LINE แอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดลิงก์ให้กับ ทางคุณลูกค้านะคะ อันนี้ขอฝากด้วยค่ะกิจกรรมดีๆของเรานะคะแล้วก็ขอแจ้งเตือนล่วงหน้านะคะในการเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวก่อนที่จะไปสอบนะคะเราได้มีการจัด
ค่ะ
training นะคะแล้วก็อบรมออนไลน์ของคปภ.นะคะหรือ สอบนายหน้าประกันนะคะวีนาใช่ค่ะ
ใบอนุญาตนายหน้าประกันภัยค่ะ
ใช่ค่ะนะคะก็มีการจัดอบรมไปแล้วนะคะตอนนี้ก็นะคะมีผู้เข้าสอบเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะเป็นชุดแรกต้องบอกแบบนี้เป็นชุดแรกจะโดยวันสอบจริงจะเกิดขึ้นใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> จะเกิดขึ้น โดยวันสอบจริงนะคะจะจัดขึ้นภายในวันที่
28 มีนาคมใช่
28 มีนาคมคืออบรมเสร็จปุ๊บก็คือต้องสอบเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวความจำ
เหลือลืมนะคะ
ลืม
นะคะก็คือนะคะจะมีในส่วนของลงทะเบียนนะคะแสดงบัตรประชาชน
ค่ะ
นะสิ่งที่ต้องเตรียมคือ1บัตรประชาชนเนาะ
ค่ะ
ปากกานะคะที่เป็นส่วนตัวของเราเองนะคะและเข้าไปลงทะเบียนนะคะ
ค่ะ
เวลานะคะ
เที่ยง
12:30 น.
ค่ะ
ถึง 13.00 น.เพื่อที่จะแสดงผลตรวจ
ค่ะ
ATK
อ่า
นะคะดังนั้นคุณลูกค้าที่จะเดินทางเนาะจากต่างจังหวัดนะคะให้เตรียมตัวไปถึงก่อนเช้าเลยนะคะให้ถึงประมาณ
อืม
11 นาฬิกานะคะเราจะได้
ค่ะ
เตรียมตัวแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เตรียม ATK ของเรานะคะเพื่อที่จะยื่นในห้องสอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สถานที่นะคะเป็นสถาบันประกันภัยไทยนะคะชั้น 10 อาคารมโนรมนะคะพระราม 4 คลองเตยกทมนะคะติดกับโลตัสพระราม
อืม
4นะคะดังนั้นใครที่แบบเผื่อไปถึงตอนเช้าแล้วไปไม่ถูกนะคะก็ทักเข้ามาขอ location
ได้
ผ่านเพจ The Letter ก็ได้นะคะหรือผ่าน
ได้
LINE แอดมินก็ได้ นะคะเพื่อที่จะได้ไปให้ถูกต้องนะคะแล้วเราก็จะได้เตรียมตัวก่อนเนาะก่อนเข้าสอบนะคะแล้วก็เริ่มสอบเวลา
ค่ะ
13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะตอนนี้ก็มีคนลงทะเบียนมีรายชื่อสิทธิสอบ
ค่ะ
42 ท่านนะคะสำหรับใครที่อบรมแล้วนะคะห้ามพลาดการสอบเลยนะคะเพราะว่ากว่าเราจะมีกิจกรรมนี้คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันดีมากเลยนะคะทุกท่าน
ค่ะ
นะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนาะต้องเดินทางไปอบรมใช่ไหมคะต้องเดินทางไปอบรมก่อนถึง
ค่ะ เดินทางไปอบรมเดินทางไปสอบอันนี้คือเราอบรมผ่านระบบMicrosoft Teams นะคะผ่านแบบไลฟ์สดกันเลยทีเดียวสงสัยก็คือถามพี่วิทยากรนะตรงนั้นเลยตอนนี้คือเราจัดโครงการอบรมให้ฟรีเนาะแล้วก็เดินทางไปสอบที่อาคารมโนรมถนนพระราม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
4นั่นเองที่กรุงเทพนะ
ใช่ค่ะโดยปกติเนี่ยค่าอบรมก็มีในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะถ้าเกิดว่าเป็นการจัดอบรมแบบนี้ค่ะก็จะมีค่าใช้จ่ายแต่อันนี้ก็คือฟรีเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะทางคุณลูกค้าเนี่ยเนาะถ้าเกิดว่าสอบผ่าน นะคะสอบผ่านแล้วก็จะมีในส่วนของการช่วยเหลืออีก
ค่ะ
โอ้โหนะคะดังนั้น
อืม
ใครที่อบรมแล้วอย่าพลาดเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้จะเสียสิทธิ์เนาะนะคะเสียดายมากเลยนะคะยังไงก็ขอฝากกิจกรรมของเราด้วยนะคะทุกท่านเตรียมตัวก่อนเข้าสอบนะคะ
อืม อืม
สำหรับใครที่แบบเอ๊ะนะคะวันนั้นอบรมแล้วนะคะได้รับเนื้อหาแล้วก็ทบทวนไว้นะคะเพราะว่าเข้าสอบครั้งเดียวเราจะได้ผ่านฉลุยเลย
ถูกต้องค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเรื่องเกี่ยวกับการแพร่ระบาดเนาะมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด
นะคะ ค่ะ
-19 ในช่วงนี้กำลังแบบกลับมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้พี่ๆนะคะที่เข้าสอบนะคะก็
เริ่มมาอีกแล้ว ค่ะ
ระมัดระวังป้องกันแล้วก็รักษาระยะห่างด้วยแล้วก็อย่าลืมตัว ลืมเอกสารเนาะเกี่ยวกับการเข้าห้องสอบไม่ว่าจะเป็นผลตรวจ
ใช่ค่ะ
ATK เนาะก่อน72
ค่ะ
ชั่วโมงก็คือ 3วันนั่นเองอันนี้คือใช้ได้นะคะแล้วก็หน้ากากอนามัยอุปกรณ์ที่ใช้ส่วนตัวพวกกระดาษทิชชู่เจลแอลกอฮอล์อันนี้ถ้าสมมติว่าเตรียมไปได้ก็เตรียมดีกว่า
ใช่ค่ะ 3 วัน ค่ะ ค่ะ ก็เตรียม
เช่นปากกานี้ก็คือสำคัญเราอยากแนะนำว่าให้เราเตรียมไปสัก
ค่ะ
2-3 แท่งแล้วกันเนาะเผื่อไม่ออกด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เรานำไปเองแล้วมันจะได้แบบ
สบายใจนะคะเพราะว่าถ้าเกิด
ถูกต้องค่ะลดการสัมผัสด้วย
ใช่ค่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็ต้องไปแบบพะวงหาอีกนะคะดังนั้นเราก็เตรียมความพร้อมไว้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องอันนี้ก็ขอฝากพี่ๆที่ไปสอบด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ค่ะเดี๋ยวก็ เราก็มีเนาะรูปแบบการลงทุนดีๆนะคะเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ การลงทุน
คนที่สนใจผู้ที่สนใจกำลังมองหาธุรกิจตอนนี้นะคะเราเป็นร้านรวบรวมขนส่งไว้ในร้านเดียวนะคะ The Letter ของเราโดยรวบรวมขนส่งไว้5ขนส่งไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์นะคะ Orange Express นะคะ Flash Express Ninja Van แล้วก็ GNL ก็คือมี5ขนส่งเลยนะคะซึ่งลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ทุกขนส่งในร้านของเราและนอกเหนือจากงานพัสดุแล้วนะคะเรายังมีงานบริการเสริมต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นชำระบิลนะคะจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะจ่าย
ค่ะ
รายเดือนโทรศัพท์มือถือเติมเงินมือถือนะคะฝากถอนโอนหลากหลายธนาคารรวมไปถึงงานพรบงานประกันงานสินเชื่อหลากหลายธนาคารเช่นกันนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกใช้บริการได้ในร้านเราเนาะเดินไปที่ร้านเราสามารถเลือกใช้ได้ทุกบริการนะคะ
รายเดือนรายปี ค่ะ
รูปแบบการลงทุนของเราจะมีอยู่5รูปแบบนะคะราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน
ค่ะ
หลักพันก็คือ
1,990 บาท
1,990 บาทนะคะ 6,500 19,999 แล้วก็ 65,000 แล้วก็สุดท้ายเลย 250,000 บาท
250,000 บาท
ลูกค้าชอบแบบไหนลงทุนรูปแบบไหน
ค่ะ
รูปแบบไหนเหมาะสำหรับเราก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะเรามีหลากหลายรูปแบบให้เลือกลงทุน
ใช่ รูปแบบ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะเรามี เจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้ทุกรูปแบบของเรานะคะขอย้ำนะคะทุกรูปแบบของเราไม่ว่าจะเป็นหลักพันจนถึงหลักแสนเลย
เจ้าหน้าที่ดูแล ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องชำระรายเดือนรายปีนะคะต่อสัญญาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็
ใช่ค่ะ เข้ามาเลยใช่ค่ะ
สา มารถสอบถามพวกเราเข้ามาในที่หรือติดตามพวกเราในที่เพจ Facebook ได้เลยนะคะ The Letter Post Service นะคะหรือจะ
ค่ะ service
add ไลน์นะคะ The Letter Post พิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะคะอย่าลืมเติมแอดด้านหน้านะคะหรืออยากติดต่อสอบถามพูดคุยนะคะง่ายเนาะสะดวกพูดคุยง่ายกว่านะคะก็ติดต่อมาได้ที่
แอดด้านหน้า ค่ะ
0661153511 หมายเลข11ไม่ติดลงท้ายด้วย1213ได้ทั้ง3เบอร์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะรอให้คำแนะนำนะคะรอให้ข้อมูลนะคะขั้นตอนการทำงานการตรวจสอบพื้นที่นะคะเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลตรงนี้ให้นะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราได้ที่
แนะนำ
TikTok นะคะ Twitter Instagram YouTube เนาะตอนนี้ Letter ของเราไปทุกช่องทางแล้วยังไงก็ขอฝากท่านผู้ฟังนะติดตามพวกเราให้กำลังใจพวกเรากันแบบนี้ไปนานๆนะคะอันนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ฟังกัน
ไปทุกช่องทางแล้ว ค่ะนะคะโอ้โหนะคะอันนี้คือรูปแบบนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าอยากแบบถามเจาะลึกเลยว่ารายได้เปอร์เซ็นต์ยังไงและรายได้พรบยังไงนะคะก็ให้ทักและสอบถามเราเข้ามานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เปิดกับเราดียังไงนะคะไม่มีค่ารายเดือนรายปีไม่มีค่าดูแลระบบ
ลงทุนแค่ไหนก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะเจ้าหน้าที่ดูแลจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะไม่มีวันหยุดทำการค่ะดูแลในเวลาทำการทุกวันนะคะคุณลูกค้าจะเปิดร้านวันอาทิตย์ก็ได้ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลมีเจ้าหน้าที่
ค่ะ ถูกต้อง
support
อืม
นะคะแล้วก็ไม่มีค่ารายได้ใดๆเลยจ่ายแค่ค่าแฟรนไชส์
อืม
ครั้งเดียวใช่ค่ะแล้วก็ดูแลกันไปยาวๆตลอดชีวิตเลย
แค่นั้นจบ ค่ะ
นะคะคุณลูกค้าก็จะอยู่กับเราตลอดนะคะอันนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากใช้บริการนะคะส่งพัสดุหน้าร้าน
อืม ค่ะ
The Letter Post Service ทุกสาขาตอนนี้มีมากกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศแล้วนะคะ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนเข้าไปส่งได้เลย นอกจากส่งพัสดุราคาถูกแล้วก็ยังมีลุ้นนะคะ กิจกรรมลุ้นเข้ามาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุ้นพัดลมลุ้นทองนะคะ
ค่ะ
หรือลุ้นเครื่องพัดลมแอร์ไอน้ำอะไรต่างๆนะคะ เราก็จะจัดมาให้คุณลูกค้าตลอดนะคะใช่
แต่ละเดือนแล้วกันเนาะเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยเนาะเราจะมีกิจกรรมแบบนี้ทุกๆเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางเดือนอาจจะ2 ครั้งเลยทีเดียว
ใช่ นะคะ ดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับพวกเราสองสาวนะคะ วันนี้จะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย